เราทุกคนมีช่วงเวลาที่เรามีความสุขและมีเวลาที่เราทุกข์และร้อนใจ ถ้าเรารู้ว่า พระเจ้ายังอยู่กับเรา ในเวลามีความทุกข์เหมือนเวลามีความสุข เราก็ควรยกจิตวิญญาณของเรา ไปหาพระองค์ และภาวนาเหมือนพระราชินีเอสเธอร์ ในเวลากำลังเผชิญอันตรายเสี่ยงชีวิตพระนางขอความกล้าหาญ และขอพระเจ้า ใส่ถ้อยคำจูงใจไว้ในปากของพระนาง เพื่อให้กษัตริย์เปลี่ยนใจไม่เกลียดชังชาวยิว เราดูแล้วเป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่อัศจรรย์เกิดขึ้นจริงเราท่าน เชื่อในพระเจ้าว่าพระองค์สามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ที่รักพระองค์ จากบท พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่ 29 ข้อที่ 26 พระเยซูเจ้าตรัสว่าสำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้